ตัว inducement นะครับก็เป็นจุดนะครับผมที่เป็นกลลวงของตลาดนะครับเป็นเหมือนกับดักนะครับของนายพรานของรายใหญ่ที่เขาจะล่อให้เราหรือว่ารายย่อยนะครับเข้าไปเทรดก่อน
ถ้าเราตั้ง เอส แอล ไว้ เขาก็จะลากไปกิน
ครับ
เอส แอล เราก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยไปหาออเดอร์ที่เขาจุดที่เขารอ
ทำไมเราต้องรู้นะผมเพราะว่าเราจะได้หลบหลีกได้แล้วก็ได้เทรดในจุดที่ใช่ด้วยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อืม สวัสดีครับ
Trade Structure นะครับผมจุดเทรดท่านแม่นยำทำยังไงนะฮะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ จุดเทรดแม่นยำทำยังไง
ถูกต้องครับผมวันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่จะมาแบ่งปันนะครับในเรื่องของตัว
นะครับ
เอส เอ็ม ซี
วันนี้เป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์ซิ่ง
Inducement กับ Liquidity ครับผม
มันจะเป็นเรื่องของการที่
ครับ
รายใหญ่มาเก็บกินออเดอร์ก่อนใช่ไหมก่อนที่จะปรับตัวไปจริงๆนั่นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่เป็นเหมือนกับดัก ที่รายใหญ่เขามาวางไว้นะครับผมให้รายย่อยเข้าเทรดทำไมเราต้องรู้นะผมเพราะว่าเราจะได้หลบหลีกได้แล้วก็ได้เทรดในจุดที่ใช่ด้วยตัว
อืม ครับ อืม
inducement นะครับก็เป็นจุดนะครับผมที่เป็นกลลวงของตลาดนะครับเป็นเหมือนกับดักนะครับของนายพรานของรายใหญ่นะครับที่เขาจะล่อให้เราหรือว่ารายย่อยนะครับเข้าไปเทรดก่อน
อืม
นะครับผมพอเทรดปุ๊บนะครับรายใหญ่ก็จะดันราคาไปจนถึง เอส แอล ของเรานะครับ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วนะทะลุไปถึงออเดอร์ของรายใหญ่ที่อยู่ข้างบนมากกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นความหมายของ
ครับ
inducement นะครับก็คือเป็นเหมือนกับดักนะครับผมก็ถ้าเรารู้ตัว inducement ได้นะครับหรือว่าเราได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้เราอะสามารถหลีกเลี่ยงกับกับดักนะครับผมที่เราจะเจอได้นะครับแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสทำกำไรนะครับผมในตลาดแล้วก็เป็นผู้ชนะในตลาดได้ inducement นะครับผมในการเทรดนะครับผมก็คือสถาบันใหญ่ๆนะผมที่สร้างนะครับผมเหมือนกับเหมือนกับเป็นตัวตัวจุดนะครับผมที่จะได้รับการ manipulate นะครับผมหรือว่าการบิดเบือนนะครับผมให้เทรดเดอร์รายย่อยนะผมเข้ามาเทรดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะผมมันก็จะมีการ
อืม
stop stop loss hunting นะผมก็คือการไล่ล่า stop loss แล้วก็สร้าง false signal อะไรต่างๆนะครับผมเพื่อให้เราเข้ามาเทรดกันนะครับ
เรียกง่ายๆเอาเอาแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะก็คือเป็นการที่
อืม ครับ ครับ
ให้รายย่อยเห็นสมมุติว่ามีความรู้ชุดนี้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ครับ
ให้รายย่อยเห็นว่าเอ้ยจุดเนี้ยน่าเข้าจังเลย
ครับผม
นะครับ แล้วเราก็จะไปเข้า
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะเก็บกินชุดออเดอร์นี้ของเราไป
ครับ ถูกต้องครับ
โดยการที่ถ้าเราตั้ง เอส แอล ไว้ เขาก็จะลากไปกิน
ครับ
เอส แอล เราก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยไปหาออเดอร์ที่เขาจุดที่เขารอ
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับ ง่ายๆนะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูในภาพวาดแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ
นะครับ ครับผมเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับผมอ่ายกตัวอย่างเนาะนะครับอันนี้จะเป็นอ่าหลักๆแล้วนะครับหลายๆครั้งอ่ะมันจะเป็น first swing นะครับถ้าตามทฤษฎีเนาะนะครับแต่ว่าอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะก็แล้วแต่ว่าทุกคนนะผมว่าอ่าจะเอามาเทรดยังไงนะครับนี่เลยนะครับหลายๆคนนะผมจะเรียกจะเรียกว่า first swing
อืม
นะครับ เนี่ย first swing นะครับ first swing นะฮะ แล้วก็ถ้าตัวนี้มันไม่แข็งแรงครับหลายๆครั้งอ่ะ มันจะกลายเป็นตัวสิ่งที่เราเรียกว่า inducement นะครับ inducement นะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมยังไงต่อนะครับ ราคานะผมจากตัวโซนนี้นะครับที่เป็น high ตรงชุดนี้นะครับ มันก็จะปรับตัวขึ้นไป นะครับผม ไปถึงออเดอร์ของรายใหญ่ ที่ตรงนี้นะครับผม เพื่อ อ่านี่นะครับ พอราคาเข้ามาใช่ไหมครับตรงนี้มันก็จะเป็น stop loss นะฮะนะฮะของอ่าตัว อ่ารายย่อยนะครับ เป็น stop loss ของรายย่อย นะครับผม แล้วก็ นี่เสร็จแล้วนะผมราคาเป็นไงฮะก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ จนอะไรครับจนกระทั่งนะครับผมราคาเขาขึ้นมานะผมจนเบรก ตัว stop loss นะครับของเราก็โดน stop loss ไปนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ มี นี่นะครับเสร็จแล้วนะผมก็จะมาถึงตัว อ่าตัวอ่าเขาเรียก อ่ามาถึง liquidity นะครับผมของรายใหญ่นะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็เขาก็จะเทรดลงมานะครับก็คือเป็นจุดนะครับผมที่เลยตัว inducement ขึ้นไปนะครับ inducement ก็คือเป็นเหมือนกับดัก หลอกล่อเนาะนะครับ
อืม
อีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นกับดัก
หลอกล้อ
อืม
ตรงตรงจุด inducement เนอะก็คือเข้าใจง่ายๆก็คือจุด
ครับผม ครับ
จุดที่เรารอเข้านั่นแหละ
ครับ
บางทีเรารอเข้ากันแล้วใช่ไหมแบบรายย่อยรอเข้าอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เขาก็จะลากขึ้นไปตบก่อน
ใช่ครับใช่ใช่แล้วหลายครั้งมันเป็นโซนที่ไม่แข็งแรงเนาะนะครับมันหลายครั้งมันจะเป็นโซนไม่แข็งที่ไม่แข็งแรง
นะครับ อืม เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นชุดที่
แต่ว่าถ้าเรามองโซนที่แข็งแรงเป็นเออใช่
น่าสนใจมากเลยอะไรเงี้ยนะ
ถ้าเรามองโซนที่แข็งแรงเป็นอ่ะ ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องเอ่อเขาเรียกอะไรระวัง inducement เลย
อืม
นะครับสำหรับผมเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าใครมองที่โซนที่แข็งแรงไม่เป็นนะครับผมอันนี้ก็อ่าต้องระวังนะครับผม
อืม
โอเค
สำหรับสำหรับใครที่เรียน Demand Supply นะแบบเรียนแบบผิวเผินนะครับ
อืม ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่จะเจอเพราะว่า
ใช่ครับใช่
บางทีเห็นเอ้ยตรงนี้ก็ใช่โซนตรงนี้ก็ใช่โซนนี่ก็ใช่โซน
ใช่ครับ
แล้วพอเราสแกนจุดโซนที่สำคัญไม่ออกนะครับจะทำให้จุดตรงเนี้ยเป็นจุดกับดัก
ใช่
inducement เลยที่จะโดนลากไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าอันนี้ก็เป็น inducement นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่า liquidity นะครับผม ที่อ่า liquidity นะครับ ที่รายใหญ่นะผมก็เข้ามา เก็บทำกำไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอ่าตัว inducement นะครับผม แล้วก็ อ่า liquidity นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวแรกเนาะนะครับผม อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เอ่อในขา buy ก็เช่นเดียวกันนะครับ
กลับด้านกันบ้าง
อ่าในขา buy นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับที่ราคานะผมมีการปรับตัวขึ้นมาใช่ไหม อ่าราคามีการปรับตัวขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วเป็นไงครับ เอ่อ break low ลงมานะครับ break low ก็คือ low นี้นะครับที่เป็นตัว inducement นะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็หรือว่ากับดักนะครับ นี่ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับผมมันก็จะเป็นมีมันมันก็จะเป็น first swing นะครับผมหรือว่าหรือไม่ก็เป็นอ่า double top double bottom นะครับหรือว่า triple top triple bottom หรือไม่ก็ head and shoulder
อืม
นะครับหรือไม่ก็ อ่าเป็นตัวอ่า คิว เอ็ม
อืม
นะครับผมที่ราคาเขามีการเบรกลงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นอ่านี่ first swing นะครับแล้วก็ราคาก็ลงมาถึงตัว liquidity ของรายใหญ่นะครับผมหรือว่าโซนของรายใหญ่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เทรดนะครับผมขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะโดน stop loss นะครับของรายย่อยไปนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอตัวตัวอ่า inducement นะครับผมแล้วก็
อืม
liquidity คำถามครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโซนเนี่ยมันเป็น inducement หรือไม่ได้เป็น inducement ถ้าในเชิงของเนื้อหาของของ เอส เอ็ม ซี เขาเนาะนะครับ
อืม
ก็คือเอ่อถ้าตรงเนี้ยมันยังไม่ได้มี inducement หรือว่ายังไม่มีตัว
อืม
liquidity ให้กวาดนะครับ
อืม
ตรงเนี้ยนะครับมันจะกลายเป็น inducement นะครับผมก็คือตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรสักอันเอ่อโซนสักโซนนะครับผมให้ให้ตัวเอ่อให้กวาดขึ้นมานะครับผมก่อนที่จะมาถึงเอ่อตัวออเดอร์ของเรา
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้นะครับผมถ้าตรงนี้มันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรถ้าถ้ามันไม่มีโซนตรงนี้ครับเช่นโซนตรงนี้เนาะนะครับสมมติไม่มีโซนตรงนี้นะครับให้ราคามันกวาดขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ยนะครับผมมันก็อ่าตรงนี้นะครับผมมันมันก็จะกลายเป็น inducement นะครับผม อันนี้ก็วิธีการเนาะนะครับในการดูนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยนะครับถ้าเราดูโซนที่แข็งแรงเป็นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องอ่าดู inducement เลยนะครับก็เข้ามาทุกโซนแหละนะครับ
ครับ
อืมนะครับ
ซึ่งวิธีการดูโซนที่แข็งแรงใน Bravo เราก็มีสอน
อืม ครับ
Demand Supply ไปใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ซึ่งทีเนี้ย Demand Supply แบบนั้น
ครับ
หลายๆท่านก็เอาไปใช้บางทีก็อาจจะโดนบ้าง
ครับ
เพราะเรามองไม่ขาดเอง
ครับผมครับ
ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ว่าเราจะเรียนเนื้อหาชุดไหนไปนะไป
ครับ
test ทดสอบดูให้ชำนาญนะครับ
ครับ ครับผมตัวของ inducement นะครับผมก็มันก็จะมีทั้งเอ่อ up trend down trend เนาะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเช่นเอ่อตัว inducement นะครับเช่นตัว supply zone นี่ก็เอ่อที่ผมวาดให้ดูเมื่อกี้แล้วเนาะนะครับ
อืม
ก็คือเป็นเอ่อ first เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเป็น first swing นะครับผมเนี่ยหลายๆครั้งอะถ้ามันไม่มีโซนตรงเนี้ยครับราคามันมักจะขึ้นไปเบรกก่อน
อืม
นะครับผมก็คือเบรกไปไหนครับไปเบรกไปหา liquidity ของรายใหญ่นะครับก่อนที่ราคาจะปรับตัวลงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว inducement นะครับ อีกอันนึงนะครับผมก็คือเป็นเนี่ยเป็น double bottom นะครับแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็ double top นะครับก็คือ ราคานะครับผมสมมติอันนี้เนาะนะครับ สมมติยกตัวอย่างนะครับผม นี่ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมตินะครับผมอันนี้เขาทำ double bottom ใช่ไหมครับ นี่เลยนะครับ double double bottom นะครับผมเขาเทรดกันยังไงครับก็คือรอให้ราคาเขา มีการ break low ลงมา หรือว่า break neckline ลงมาใช่ไหมครับ นี่ นะครับผม รอให้ราคาเขามีการ break neckline ลงมา ก็คือตรงนี้เลยนะครับ break neckline ลงมานะครับ เอ่อ neckline ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืมอาจารย์ชี้ลูกศรให้พี่ดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไม่ทันกันนะ
อ่าเดี๋ยว ได้ครับได้ ได้ครับ
อ่าตรงนั้นโอเค
อ่าอันนี้เป็น neckline นะครับ
อืม
แล้วก็
บริเวณเส้นตรงนั้นเนี่ยที่เป็น neckline ก็คือเราดูจากชุดสวิงเนาะที่ราคาเด้งขึ้นไปนะครับ
อ่าใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมอันนี้เป็น neckline เนาะนะครับ เราก็ตั้ง เอส แอล ไปที่ไหนครับตั้ง เอส แอล ไปที่ high ใช่ไหมนะครับผมรอ break neckline ลงไปนะครับ แล้วก็เข้าเทรด ที่ตรงนี้นะครับเข้าเทรดเข้าเทรดตรงไหนนะครับก็คือเข้าเทรด buy ขึ้นไป นะครับอ่ารายย่อยนะครับผม อ่าเออโทษนะ sell ลงมานะครับขอขออภัย
sell ลงมาสิเพราะว่าไป
อ่า
sell ที่บริเวณ neckline
sell อ่า stop order นะครับ
อืม
stop order ก็คือการ
break neckline ลงมา
อ่า break ใช่ครับ
แล้วถึง sell ลงไป
break out sell ใช่ไหมครับอ่า
อืม break out sell
break out sell นะครับ break out นะครับผม sell นะครับ ก็คือราคาปรับตัวลงมาใช่ไหมครับ break out ลงมาเลยนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็ sell ลงมานะครับ
อืม
แต่ยังไงครับผมราคาไม่ลงมานะครับผม
อืม
ปรับตัวขึ้นไปนะครับผมแล้วก็กลับตัวขึ้นมานะครับ เกี่ยว stop loss เรา นะครับผมแล้วก็ไปหา ตัว liquidity ของเรา
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เป็น double bottom นะครับหรือ หรือนะครับผม บางทีก็จะเป็นตัว double top ก็คือ
ก็กลับด้านกัน
เออเออโทษเออขออภัยครับหรือบางทีก็จะเป็นตัว triple triple top หรือว่า triple bottom นะครับ
โอเค
อ่าจะได้ไม่เหมือนกัน
ก็จะเป็น ก็จะเป็น
อืม ใช่ครับ
สาม
ใช่
สาม สามชุดสวิงนะ กับสองชุดสวิงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เรามองเป็นปากกว้างได้ไหมครับ
เป็นมองไปกวาดปากข้างเอ่ออันไหนนะครับ
ปากกว้างปากกว้างได้ไหม
อันนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเวลาที่มันดักกิน
อืม
inducement ขึ้นไปฮะ ลงมาอีกทีนึงเป็นปากกว้างนะ
ครับ เอ่อมองได้ครับผมแต่ว่าเราก็ได้ไม่รู้ไงว่าอันไหนมันจะเป็นปากกว้างเมื่อไหร่ใช่ป่ะอืม
อืม บางทีมันอาจจะลงมา มันอาจจะไม่ได้ทำโลใหม่ก็ได้นะ
ใช่
อาจจะวกกลับขึ้นไปอีกก็ได้นะครับเราก็ไม่ทราบเนาะว่าเขาจะทำเป็นปากกว้างหรือเปล่านะครับอืม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อา ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามนะครับ
ครับ
ดีมากดีมากอ่าอย่างตรงนี้นะครับก็ อ่าเป็น อ่าตัว Triple อ่า Triple Bottom นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บนะครับผม
อืม
triple bottom ขึ้นไป
เทรดละเบรกละ ตอนนี้กำลังจะ
อ่า
buy ตามขึ้นไป
อ่า buy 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 แล้วนะครับผม
ปรากฏว่า buy แล้วไม่ถึงยังไม่ถึง
อืม
ที พี เลย
ใช่ครับผม buy ขึ้นไปนะครับผม break neckline ขึ้นไปนะครับ
อืม
ตรงนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้เป็น neckline ใช่ไหมครับ แล้วก็อ่า buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับปึ๊บขอโทษอ่ะอันนี้ buy ปึ๊บอันนี้
อืม
buy ขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมราคาก็เป็นไงครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตเอาให้ใหญ่นิดนึงนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับตั้ง stop loss นะครับผมไว้ที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะตั้ง stop stop loss ไปที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับผมราคานะครับไม่ได้ขึ้นไปนะครับ
อืม
กลับลงมานะครับผมแล้วก็มาชน stop loss
อืม
นะครับผมแล้วก็มาถึงจุดเข้าเทรดนะครับผมก็คือเป็น entry ของรายใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น triple bottom นะครับ entry รายใหญ่
อืม
นะครับ
หรือจุดที่เราเรียนรู้ว่าก็เป็นจุดที่
อืม
liquidity อยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม ถัดมานะครับผมก็คือราคานะครับทำตัวเอ่อ head and shoulder
อืม
นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าเขาทำ
อืม
เป็นตัว head and shoulder นะครับ ก็คือเอ่อตรงนี้นะครับตัว
อืม
หัวนะครับจะเอ่อ head นะครับผมก็จะใหญ่นะครับแล้วก็ราคาเบรกขึ้นไป neckline ใช่ไหมครับตรงนี้แล้วก็เอ่อเขาก็จะรอให้ราคาเทรดตอนราคา break neckline ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ราคาเป็นไงครับ ไม่ขึ้นต่อนะครับผมแล้วกลับมาเอ่อตัวตัวโดน stop loss ของเรา
ครับ
นะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็มาถึงออเดอร์ของรายใหญ่นะครับอันนี้เป็น head and shoulder เนาะนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ามันทำให้ใหญ่ขึ้นได้ไหมไม่ได้แน่เลยอ่าไม่ได้นะ
ไม่ได้ น่าจะได้ยืดอย่างเดียว
อืมครับโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่าอันนี้เป็นจะทำไงดีให้ให้มันรู้ว่าเป็น head and shoulder อ่ะนี่ก็ได้นะอ่า
หัว ก็คือไหล่ซ้ายขวาซ้ายเอ่อ
อ่าใช่ครับ
ไหล่ข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่
ใช้เป็นลูกศรมาได้ไหม
ลูกศร
หรืออ๋อจะใช้หน้าใช่ไหมจะใช้หน้าอ๋อมันใหญ่ไปเด็ก
เดี๋ยวนะ เอ่ออ่ะได้ละนะครับนี่ <laughs>
อ๋อจะเอาตรงหัวอันนั้นตรงกลางคือหัวโอเค
อ่าอันนี้เป็นหัวครับใช่ครับแล้วก็ได้เป็น shoulder นะ
อืมโอเคอ่ะตามนั้น
นะครับผม อืมแล้วก็เนี่ยราคาก็มีการเบรกลงมา
อืม เหมือนจะขึ้นไป
นะครับ
ทีพีไม่ถึง
อืม
ที พี อะไรเงี้ยแล้วก็กลับลงมาเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็ลงมาอ่าเพื่อมาถึงออเดอร์ของรายใหญ่
ครับ
นะครับผมหรือว่า liquidity ของรายใหญ่นะครับ
อืม
ไอ้สิ่งเนี้ยเราจะเรียกว่า mitigate นะครับผมหรือว่ามารับออเดอร์ของรายใหญ่
ครับ
นะครับ mitigate นะครับ
พี่ธรรมรัตน์ พูดถึงว่า
โอเคครับ
ถ้าเกิดแบบนี้เราควรรอตรงรายใหญ่เลยหรือว่ารอให้สร้างไฮใหม่ก่อนเข้าออเดอร์
ครับ รอรายใหญ่
รอให้สร้าง
เอ่อให้ใหม่ให้ใหม่ตรงไหนนะครับ
ไฮใหม่ก่อนไหมหรือถึงเข้าออเดอร์
เอ่อ ใช้เอ่อตัวโซนที่มีอยู่แล้วได้เลยครับก็คือสมมุตินะครับ
อืม
อ่าพี่ธรรมรัตน์ถามก็คือสิ่งนี้ใช่ไหมครับก็คือต้องสร้างให้ใหม่ตรงเลยไหมนะครับ
อืม
ถูกต้องไหมนะครับแต่ไม่ต้องครับก็คือใช้โซนที่มีอยู่แล้วได้เลย นะครับผมไม่ต้องทำให้ใหม่แล้วก็สร้าง เอ่อ เป็นเอ่อไอ้นี่ใหม่นะครับ ถ้าตามหลักถ้าตามหลักการเนาะนะครับถ้าตามหลักการของ
อืม
ของ เอส เอฟ ซี นะครับ แต่สำหรับผมอ่ะเอ่อถ้าโซนมันแข็งแรงอะผมเข้าหมดเลยครับ ใช่
เพราะว่าสุดสุดท้ายอ่ะมันสำคัญที่จังหวะจังหวะในการเข้าเทรดเรามากกว่าเนาะว่า
ถ้าโซนมัน อืม ใช่ ใช่ครับ
เรารอจังหวะยังไง
ใช่ครับใช่
เอออย่างเช่นเราก็แชร์เรื่องการ confirming ไปนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีอ่ะเรารอจุดเหล่านี้เอ้ยเราก็คิดว่ามันใช่แล้ว
ครับ ครับ
บางทีมันเข้ามามันอาจจะไม่มี confirm
ครับ
มันก็ทะลุไปได้นะเราก็ใช้วิธีหรือจังหวะของเราแหละในการเข้าเทรดอะเป็นตัวกรองให้กับเราได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมเรามีการ confirm แล้วก็ถ้าโซนมันแข็งแรงอะ
อืม
ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้กลัวว่ามันจะเป็น inducement นะครับสำหรับผมเนาะนะครับ
อืม ใช่อืม
ถัดมานะครับเกือบสุดสุดท้ายนะครับก็คือ
เหลืออีกอันหนึ่งนะ
เป็น ราคานะผมมีการทำเทรนลงมานะครับ หรือว่าทำเทรนขึ้นไปนะครับ ก็คือสมมติอันนี้นะครับผม ทำเป็น ตัวเอ่อเขาเรียกอะไร
อืม
เป็นเทรน นะครับลงเดี๋ยวนะเอาเป็นเทรนขึ้นมานะครับกึ๊บ นะครับผม ก็คือเป็นเทรนขึ้นมาหรือว่าเทรนลงไป นะครับ เดี๋ยวเอาหน้ายิ้มออกก่อนนะครับ
มันไม่ได้ยิ้มเลยหน้านั้นนะ
อ๋อเอ
<chuckles>
อเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าเศร้าออกก่อนนะขออภัยอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือ เอ่อราคานะครับผมเอ่อขึ้นมาเป็นเทรนแบบนี้นะครับผมก่อนที่จะลงมาถึงเอ่อตัว ตัว liquidity หรือว่า order ของรายใหญ่นะครับ
ครับ
ตัวของเอ่อ อ่าตัวตัวที่ที่ที่จังหวะที่เราเทรดกันนะครับก็คือ หรือว่ารายย่อยนะครับเขาก็เทรดตาม trend line ขึ้นไปใช่ไหมครับ
อืม
ใช่แต่ว่าพอราคาเขา break trend line ลงมานะครับเอ่อรายรายใหญ่นะผมก็เขาก็จะเหมือนกับทุบราคาลงมานะครับผมจน
อืม
break trend line นะครับพอ break trend line ยังไงต่อนะครับผมก็ มีการเอ่อมาเกี่ยว stop loss ของเรา
อืม
นะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปถึง liquidity
ครับ
ของรายใหญ่นะครับผม
อืม
ก็คือมารับออเดอร์ของรายใหญ่อันที่หกครับผมก็จะเป็น ตัว อ่า range นะครับ range นะครับผมหรือว่าการเทรดในกรอบเอ่อเช่นอย่างไรบ้างนะผมก็คือ นี่นะครับราคานะผมมีการปรับตัวขึ้นนะครับผมปรับตัวลงนะครับ ปรับตัวขึ้นนะครับปรับตัวลง
อืม
นะครับ ปรับตัวขึ้นปรับตัวลงนะครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วนะครับผมรายใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นกรอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
รายใหญ่เขาก็รอนะครับผมให้ราคาเขาเป็นไงครับมีการปรับตัวลงมานะครับผมจนกระทั่ง อ่าเบรกตัว อ่า เอส แอล นะครับมาถึง เอส แอล ของเรานะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ อ่าไปถึงออเดอร์ของรายใหญ่
อืม
นะครับผมอันนี้ก็เป็น investment อีกประเภทหนึ่งนะครับผม หรือว่าเป็นอ่า investment ที่เอ่อเป็น rate นะครับผม rate trading
อืม
นะครับ และนี่ก็คือ inducement ทั้งสามประเทศประเภทนะครับผมที่ที่ผมรู้เนาะนะครับผมก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งนะผมก็คือเป็น
ครับ
อ่า Q
เอาทุกครบเลยใช่ไหมเนี่ยวันนี้
อะไรนะ
วันนี้เอาครบเลยฮะ
อ่าเดี๋ยวนะอ่ะอันนี้อันแรกเลยนะครับอ่าอันเนี้ยเราจะคุ้นเคยกันดีเนาะนะครับครับคิว
อ่า
เอ็ม ใช่ไหมครับ
อ่าสาย pattern จะรู้จักกันดีนะ
อืมอ่า คิว เอ็ม เนี่ยนะครับ ยังไงอ่ามันมันเป็นไงครับ อย่างแรกเลยใช่ไหมครับ ก็คือราคาเขามาเบรกอะไรครับเอ่อ first low ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น first low เนาะนะครับ อ่า first swing อ่า first swing ใช่ไหมครับ เนี่ยมาเบรกมาเบรก first swing นะครับ คนที่เทรดตรงนี้นะครับผมก็จะโดนไป รอบหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ break first first swing
การยกมากลาง
อ่าได้ครับได้สักครู่นะ
ๆ
โอเคมัน break first swing นะครับ โดนไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับผมว่าตรงเนี้ยอ่า มันตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว อ่า inducement นะครับผม หลายครั้งครับผมเราจะเห็นได้ว่าถ้ามันมีโซนข้างล่างนะครับ ตามหลักของ เอส เอฟ ซี เนาะนะครับ
อืม
ถ้ามันมีโซนข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงอ่าเอ่อ low เนี่ยนะครับ มันมักจะโดนเบรก
อืม
นะครับผมถ้าตามหลักของเขานะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะก็คือถ้าโซนมันแข็งแรงนะครับ ผมเทรดหมดครับ อืม นะครับเสร็จแล้วนะผมยังไงต่อครับ ราคามีการปรับตัวลงมานะครับ ถึงโซน ตัวอ่า liquidity นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมหลาย ๆ ครั้งถ้าถ้าราคามันลงมาถึงตัว liquidity นะครับ แล้วหลายครั้งราคามันมักจะขึ้นไป จนกวาด ตัวอ่าเขาเรียกอะไรออเดอร์ของรายย่อยทั้งหมดเลย
อืม
นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาอะไรครับ ขึ้นมาถึง อ่า liquidity ข้างบนตรงนี้นะครับ
อืม
อืม liquidity
หรือใครคุ้นหน้าคุ้นตาก็ที่บอกว่า
ครับ
คิว เอ็ม ชูมือนะเนาะ
อืม ใช่ครับ
นะครับก็คือรอจุดเข้า
ครับ
คิว เอ็ม Sell ลงมาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
สุดท้ายโดนลากกลับขึ้นไปนะครับก็คือเขามาโดน
ใช่ครับ
liquidity ในฝั่งของขา buy ของเขาดันราคาขึ้นได้
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับ
แล้วก็ไปเจอ liquidity ข้างบน
อืม
นะครับผม อันนี้ก็เป็น คิว เอ็ม ที่อ่าเขาเรียกอะไร คิว เอ็ม ที่ที่มันชูมือขึ้นมาอย่างที่พี่ตีบอกนะครับ
เอ่อ คำคมทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ช่วงวินาทีนี้จะเป็นช่วงของคำคมจากอาจารย์ซิ่งนะครับ
ฟังนะครับ อ่า
เพื่อที่จะส่งมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆในท้ายของวันนี้ครับ
ยามเหนื่อยยามท้อยามผิดหวังเปลี่ยนยามเถอะครับขอบคุณครับ <laughs> เอา ยามเหนื่อยยามท้อจะเปลี่ยนทำไมล่ะ
ไม่ได้เลยเลย
เอา
ยามเหนื่อย
ก็เยียบก็เปลี่ยนยามไป
อ๋อ อ๋อยามเขาเหนื่อยเขาท้อ
เออ ใช่ครับผม
เราเปลี่ยนยามดีกว่า
ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปดิ
จบเลย จบเลย
เออ
เออ นะครับ เอางี้ว่า
เก็บไว้ทำไมยามแบบนี้
พอแล้ว พอเลย โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็ฝากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ